ระบบใหม่เข้ามาแล้วนะครับสำหรับการตกปลา automatic หรือว่าการตกปลา auto ทำให้ตัวเราเองนะครับไม่ต้องเล่นมือเองอีกต่อไปแล้ว ระบบใหม่นี้เราจะต้องซื้อหรือว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้ครับ พร้อมกับการอัปเดตตัวเกมราคาเหรียญและก็การสร้างรายได้จากเกมนี้ครับ ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ สบายดีกันไหมเพื่อน ก็อยู่กับเกม Carrieverse NFT ครับผม เป็นเกมตกปลาแสนสนุกที่เล่นได้บนมือถือเกมนี้หลายๆคนนะครับ ให้ความสนใจเยอะมากนะครับเพื่อนๆ โอเค เรามาดูในส่วนของการตกปลา automatic นะครับ หรือว่าการปล่อยบอทตกปลาแบบ auto โดยไม่ต้องเล่นนะครับ อย่างแรกนะครับให้เรามาที่ร้านค้าก่อนนะครับ ร้านค้า shop จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนลงมาครับ หรือว่าจะกดไปที่สินค้าเงินตราตรงนี้ครับ เพื่อที่เรานะครับจะได้เพชรในการเติมซื้อตกปลา auto ได้ครับ ก็จะมีเพชรหลายราคานะครับ ซึ่งการใช้เพชรในการตกปลา auto นั้นนะครับ จะต้องมีอย่างน้อยนะครับ ในการใช้ก็คือ 200 เซมด้วยกันครับ และตัวไหนได้ราคาเกม 200 ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น 2 ตัวนี้บวกกันครับ ก็คือตัวราคา 81 บาท กับราคา 200 บาทครับ จะได้ประมาณ 200 เพชรพอดีครับเพื่อนๆ แต่ว่า 2 ตัวนี้เขาจะจำกัดนะครับ สามารถซื้อได้บัญชีละ 1 ครั้งเท่านั้นครับ แต่ก็จะมีหลายราคาให้เลือกนะครับเพื่อนๆ ข้างล่างก็มีนะ ถ้าจะเติมโปรชุดใหญ่เนาะ ต่อไปเรามาดูที่การซื้อตกปลา auto นะครับ ให้มาที่ Season Pass ครับเพื่อนๆ Season Pass ตรงขวาบนตรงนี้นะครับ คลิกเข้ามาครับ ตรงนี้จะเป็นบัตรผ่านฤดูกาลนะครับ โดยที่เราเนี่ยก็เก็บ point นะครับ เก็บ point เรื่อยๆนะครับ ก็จะได้ของด้วย และที่สำคัญครับเขาบอกไว้ตรงนี้ว่าถ้าซื้อบัตรผ่านฤดูกาลแล้วเนี่ย เราจะได้ตกปลา auto ฟรีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยอาจจะแปลแปลกหน่อยนะ ถ้าเพื่อนๆตั้งเกมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มันจะแปลตรงเลยนะ นอกจากจะได้การตกปลา automatic แล้วนะครับ เพื่อนๆ เรายังได้ item ต่างๆอีกมากมายครับในเกมไม่ว่าจะเป็นเงินในเกมนะครับถ้วยชาอีสเตอร์ หมวกอีสเตอร์นะครับเป็นของตกแต่งมากมายเลยครับ มีทรงผมอีสเตอร์แล้วก็จะได้เซมเหมือนกันนะนี่ แล้วก็แต่ละเลเวลหรือว่าระดับเนี่ยก็จะมีเพชรเซมมาด้วยนะครับเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวผมซื้อ Season Pass เลยละกันนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมเตรียมเซมมาพร้อมแล้ว กดเปิดไปเลยละกันนะครับ ปั๊บ เราก็ยืนยันตกลงครับเพื่อนๆ เราก็ทำการเปิดตกปลา auto on เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ได้แล้วครับถ้วยชาอีสเตอร์ 1 อัน ซึ่งถ้วยชาอีสเตอร์นะครับก็คือยานพาหนะนะนี่แบบน่ารักเลย ไปเราไปตกปลา auto กันครับ โอเค เรามาทำการตกปลา auto กันนะครับ ติดตั้งเบ็ดเข้าไปก่อน จากนั้นกดที่ auto ด้านขวาได้เลยครับ นี่มันก็จะทำการตกปลา auto เป็นที่เรียบร้อยครับ โดยที่เราไม่ต้องเล่นอะไรเลยครับ และเรานะครับก็สามารถดู list รายการที่เราได้ปลามาแล้วครับว่าตอนนี้เรามีอยู่ในกระเป๋ากี่ตัวแล้วครับตกมาได้กี่ตัวแล้ว อันนี้ก็ ง่ายๆเลยครับชิวๆเราไม่ต้องทำอะไรแล้วปล่อยจอไปเลย ถ้าใครเล่นในมือถือก็สบายเลยครับอันนี้ก็ทำให้แบบว่าคนที่ไม่มีเวลาว่างนะครับสามารถเล่นได้ง่ายๆเลยครับแล้วรายได้นะครับจากที่ผมคำนวณต่อเดือนนะครับสูงสุดถึง500ดอลลาร์เลยนะถ้าราคาเหรียญมันยังนิ่งอยู่นี้นะต่อเดือนนะครับแต่ในส่วนนั้นนะครับเพื่อนๆจะต้องลงทุนซื้อเบ็ดของเขาด้วยนะอันนี้เดี๋ยวผมเป็นเบ็ดสายฟรีนะผมจะลองดูว่าตกปลา auto แบบฟรีนะครับเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ซึ่งผมก็ยังไม่ชัวร์นะว่าวันหนึ่งผมจะตกได้ครบไหมนะครับแต่ที่พูดถึง 1 เดือนใน500ดอลลาร์นั้นนะครับขั้นต่ำๆเนี่ยก็ต้องมีอยู่แล้วนะประมาณ200ดอลลาร์เป็นอย่างน้อยนะครับส่วน500ดอลลาร์เนี่ยอยู่ในเกี่ยวกับการที่ว่าเราตกปลาได้ระดับหายากอะไรยังไงเนาะเพราะว่าถ้าเราตกปลาได้ระดับสูงเนี่ยราคามันก็จะแพงขึ้นนะครับเพื่อนๆในการตกปลาจำนวนต่อวันนะครับจะมีจำกัดนะครับเพื่อนๆก็สำหรับเพื่อนที่อยากจะตกปลาได้เยอะๆนะครับแนะนำว่าให้สร้างหลายรหัสนะครับอาจจะเป็น 2 หรือ 3 Account User ก็ได้นะครับเพื่อที่เราครับจะสามารถ earn รายได้นะครับหารายได้ไปได้พร้อมกันจำนวนเยอะๆครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้เหยื่อที่ตกปลาดีขึ้นนะครับให้มาที่ร้านค้าเหมือนเดิมครับจากนั้นจะอยู่ตรงนี้ครับเหยื่อนะครับก็จะมีหลายระดับด้วยกันนะเหยื่อปูสีเขียวสีฟ้า สีม่วงแล้วก็สีส้มครับแต่ว่าก็ต้องใส่ให้คล้องจองกับระดับเบ็ดของเราด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเราจะใช้เหยื่อสีเขียวใช่ไหมเราก็ต้องเป็นเบ็ด uncommon นะประมาณนี้ครับเพื่อนๆถ้าเราซื้อเหยื่อระดับสูงมาแล้วเรามาใส่เบ็ดฟรีไม่ได้นะโอเคขายปลาครับเลือกทั้งหมด แป๊บเดียวครับได้มา 3,500 แล้วครับเพื่อนๆ แล้วก็ในส่วนของเบ็ดตกปลาระดับสูงนะครับเราสามารถซื้อได้ทางที่หน้าเว็บนะครับก็จะมีเบ็ดตั้งแต่ uncommon นะครับราคา 79,000นะครับเหรียญแฟนดอมนะครับอันนี้ใช้เหรียญแฟนดอมในการซื้อนะก็มีหลายระดับด้วยกันครับแล้วก็มีระดับ rare ครับ 203,000 7,000 เหรียญแฟนดอมครับแล้วก็มี epic นะครับ 475,000 แฟนดอมครับแล้วก็ระดับ Legendary อยู่ที่ 766,000 ครับเป็นเหรียญแฟนดอมหมดเลยนะครับเพื่อนๆในส่วนนี้ก็จะเป็นผู้ที่อยากจะลงทุนในเรื่องการซื้อคันเบ็ดตกปลานะครับเพื่อจะได้ตกปลาได้ปลาระดับสูงมากขึ้นครับเพื่อนๆต่อมาในพูดถึงการ swap นะครับการ swap เนี่ยก็จะอยู่ทางหน้าเว็บเหมือนกันครับเพื่อนๆเข้าที่หน้าเว็บก่อนนะครับแล้วก็มันจะอยู่ในหัวข้อนี้ครับ W3C เนาะมันก็จะมาโผล่หน้านี้ครับมาต่อที่เรื่องโทเค็นของเกมครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโทเค็นของเกมนี้ก็จะมีเหรียญของเกมที่เป็นเหรียญกล้องใช่ไหมครับเซเลบที่เราได้จากการนำปลาไปขายที่เราตกปลาไปขายเนาะจากนั้นให้เรานะครับทำการ swap แลกไปเป็น P Fandom ครับเป็น Utility Token นะครับเราก็สามารถแลกไปเป็นเหรียญ Fandom ครับเหรียญ Fandom ก็เป็น Utility อีกตัวหนึ่งของทางแพลตฟอร์มเนาะซึ่งเหรียญนี้ก็มีบทบาทในทาง DeFi Staking นะครับซึ่งต่อไปนะครับเราจะต้องทำการ swap อีกครั้งหนึ่งครับไปเป็นเหรียญ CVTX ครับเมื่อได้เหรียญ CVTX แล้วเพื่อนๆก็สามารถไปทำการเทรดบนกระดานนะครับเป็นเหรียญ Stable Coin ต่างๆ เพื่อ earn ออกไปนะครับแล้วทีนี้สายฟรีเล่นได้ไหมสายฟรีเนี่ยมันจะมีค่าแก๊สตอนที่เราแบบว่าส่งเหรียญออกเหรียญเข้านะครับทาง C-Link หรือว่าทาง Cling เนี่ยจะใช้เหรียญ Matic นะครับเป็นค่าแก๊สอะไรประมาณนี้เนาะก็นับว่าอาจจะไม่ใช่สายฟรีโดยตรงแล้วกันอาจจะต้องมีค่าแก๊สด้วยนะครับซึ่งแพลตฟอร์มของเขาในการ swap นะครับจะมี 2 เว็บด้วยกันครับเพื่อนๆเห็นข้างล่างไหม จะมีเว็บ 3C ตรงนี้ครับ เว็บ 3C เนี่ยก็คือการที่ swap ใน 3 หัวข้อนี้ครับ ก็คือ swap ได้แค่นี้นะ Celeb P Fandom และก็ Fandom ครับ ส่วนถ้าเราจะเอา Fandom นะครับไปเป็น CVTX เราจะต้องมาตรง Cling Swap ตรงนี้นะครับ ซึ่งใช้เว็บคนละเว็บนะครับ แต่ว่าเราสามารถเชื่อมได้นะครับ โดยใช้กระเป๋าเรานี่แหละ มาที่หัวข้อการ swap เมื่อเข้ามาแล้วเราก็ผูกบัญชีของเราก่อนครับกับ Cling Wallet เนาะ เมื่อผูกแล้วนะครับ ใน chain นี้จะใช้ค่าธรรมเนียมนะครับเป็นเหรียญ Matic นะครับสำหรับใครที่จะ earn ออกนะครับก็ต้องเตรียมค่าแก๊สนะครับ Matic ไว้สักนิดหน่อยนะ ก็จะมีให้เลือกหัวข้อนะครับที่เริ่มต้นเนี่ยเราจะ earn ออกใช่ไหมก็เป็น Celeb ก่อนครับ แล้วจากนั้นไปแลกเป็น P Fandom ครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียมต่างๆ และก็หัวข้อรายละเอียดนะครับ ซึ่งสามารถอ่านได้ข้างล่างเนาะ เมื่อเรากด swap ไปแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนครับ สลับขึ้นไปครับ ข้างบนเป็น P Fandom ครับ เราจะแลกเป็น Fandom ครับ แล้วก็เมื่อเราแลกเป็น Fandom เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เท่านั้นเราก็มาอีกตัวหนึ่งครับ จะอยู่ในหัวข้อหน้าเว็บเหมือนกันครับ ตรงนี้จะเป็นการ swap โดย King Swap นะครับ จะอยู่ตรงนี้ คลิกเข้ามาปุ๊บ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ เมื่อเราเข้ามาหน้าตาครั้งแรกนะครับทางเกมเหมือนเขาวางแผนไว้ว่าเขาจะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะทำการ swap เพื่อ earn ออกไปได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆเนี่ยอยากจะปักหลักกับเกมนี้นะครับ โดยการ staking ครับ บางคนเนี่ยถ้ายังไม่อยาก earn ออกก็สามารถมา staking เหรียญของเขาได้ขุดเหรียญของเขาต่อนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะพิจารณานะครับ โดยถ้าเรากลับมาทางหน้าเว็บนะครับ เขาจะบอกว่า APY เนี่ยอยู่ที่ 28%ใช่ไหมครับ อันนี้ในระยะเวลานะครับ 90 วันนะครับ แล้วก็ 60 วันเนี่ยอยู่ที่แค่ 26 เอ้ย 21.26%นะครับ APY ก็คือเมื่อเราขุดไปแล้วนะครับ มันจะทบต้นให้เราครับ ซึ่งทั้ง APR แล้วก็ APY นะครับ คล้ายๆกันครับ จะใช้ในการคิดดอกเบี้ยรายปีเนาะ ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับ แล้วก็ให้แบบภาษาชาวบ้านเข้าใจเลยเนี่ย ก็คือการที่เราได้ดอกเบี้ย หรือว่าการปันผลจากเกมมาแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเป็น APY เนี่ย มันจะไปทบต้นให้เราครับ สมมุตินะครับว่าผมขุดไป 10,000 บาทใช่ไหม10,000 บาทแล้วได้ 28 บาทใช่ไหมครับ มันจะไปเพิ่มไอ้ตัวต้นให้เราครับ จากเงินต้นของเรา 10,000 บาทใช่ไหมครับ ทีนี้มันก็จะกลายเป็น 10,028 บาทละ มันก็จะทำให้เราขุดได้มากขึ้นด้วย อันนี้อาจจะงงหน่อยนะ ผมอธิบายเองผมก็งงเหมือนกัน ส่วน APR เนี่ยมันจะไม่ทบต้นให้เราครับ 10,000 บาท เงินยอดเราอยู่ยังไง มันจะอยู่อย่างนั้นครับ แล้วก็มันจะขุดตามเปอร์เซ็นต์ที่มันได้ตลอดครับ แต่ APY นะครับ เมื่อเราได้เปอร์เซ็นต์มาแล้ว มันไปทบต้นปุ๊บ ในการขุดเราก็ขุดได้มากขึ้นเรื่อยๆครับ ไม่ใช่ว่าได้ 28 บาทละ ต่อไปอาจจะเป็น 28.1 นะครับ วันต่อไปอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ผมอธิบายคร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ได้เป๊ะ 100%นะ อันนี้ก็คือในส่วนของการ swap นะครับ โดยใช้โทเค็นนะครับ จากที่เราไป swap เป็น Fandom มาใช่ไหมครับ เราก็มา swap เป็นเหรียญ CVTX ในหน้านี้ต่อได้เลยนะครับ ก็สำหรับการ swap เหรียญก็มีเพียงแค่นี้ครับ ก็ไม่ได้ยากมากเนาะ แต่ว่าอาจจะมีขั้นตอนเยอะสักหน่อยนะครับเพื่อนๆ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญ Carrieverse หรือว่า CVTX ตอนนี้นะครับ ถือว่าราคาสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเกมตกปลา NFT ที่น่าสนใจเลยครับ ในครั้งหน้าครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารายได้ของผมจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าราคาเหรียญตอนนี้ CVTX ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถดูกราฟก่อนได้ครับ ก่อนการตัดสินใจเล่นสำหรับเกม Carrieverse NFT ครับ ราคาเหรียญตอนนี้โอ้โห ถือว่าทรงตัวมากๆครับ เดี๋ยวดูใน 7 วันที่ผ่านมานะครับ เหรียญเนี่ยค่อนข้างจะนิ่งนะครับ อาจจะมีกราฟที่แดงลงไปบ้างแล้วก็เขียว แต่ว่าจำนวนเขียวในสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าน้อยกว่าแดงนะครับเดี๋ยวเราไปดูปีที่ผ่านมานะครับดูทั้งหมดเลยก็ได้นะแบบอนะครับผมเหรียญของเกมนี้ความจริงก็มีมานานแล้วนะครับ 2023 เดือน 2 นะครับโอ้ก็ถือว่าเปิดเหรียญมาเป็นประมาณปี 1 เดือนแล้วนะครับ ในครั้งหน้านะครับผมอาจจะมาอัปเดตเรื่องรายได้นะครับ ซึ่งผมอาจจะไม่ได้ลงทุนเรื่องเบ็ดนะครับ แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าได้เงินรอบนี้ผมจะไปซื้อเบ็ดดีไหม หรือว่าอาจจะลอง earn ออกมานะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการเติม auto อย่างเดียวนะครับ ยังไม่ได้ใช้เบ็ดระดับสูงเนาะสุดท้ายต้องบอกก่อนว่าวิดีโอนี้ไม่ได้ชักชวนหรือว่าสนับสนุนการลงทุนนะครับเพื่อนๆ การลงทุนมีความเสี่ยงครับ ผู้ที่จะลงทุนต้องศึกษาตัวเกมให้ดีๆก่อนเนาะ วิดีโอนี้ทำมาเพื่ออัปเดตตัวเกมและรีวิวเกมเท่านั้นครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดไลค์ด้วยครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ วันนี้แอดไปก่อนครับ สวัสดีครับ